ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ไทยไลน์เวิร์ลมาสก์แชมเปี้ยนชิพส์ทีม going to the street นี้จากชัยภูมิไทยแลนด์โปรดต้อนรับน้องบัวแดงวิทยาขอต้อนรับผู้มีดุลพินโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาจากจังหวัดชัยภูมิประเทศไทยโดยมีผู้เข้าร่วมประกวดทั้งสิ้นจำนวน26คนผู้อนวยการโรงเรียนนายน้อดลก,กาญจนะกาญจนางูนครับ ผู้ควบคุมวงดวงวัิตย์และผู้สอนนายพิสิทธิ์ชัยบุญหนานางจินยาวัดบุญหนานายวัชรพงคงนอนกอบนายพิพัฒน์พงศ์วงดินดำนายคารังปูสิจตุรัสนายนัทพงศ์โยนราชนายธนกฤษศิลาสมเนินและนายพัฒนพลพระนารีครับน้องบัวแดงวิทยาวิพุทธ in Marching Street Parade in the Division 2 d e p a 2023 program rock and roll highlight world music championships proud to present normal and winfia yeah. <laughs> Continue to work on matching notes and especially listening to the.